ม้าเทศชั้น 3ขอระยะ 31 เส้นครึ่ง
ถูกมาพร้อมแล้วครับนิ่งแล้วนะครับในขณะนี้แล้วก็พร้อมแล้วครับ ม้าออกแล้ว ขณะนี้ ซีเคตไฟเป็นตัวนำ ยอดเรืองฤทธิ์เป็นตัวที่สองอุ้มบุญที่สาม กินใบเล่ที่สี่คุณหนูนิดที่ห้า ที่โค้งป้ายเก้า ซีเกตไฟเป็นตัวนำยอด เรืองฤทธิ์เป็นตัวที่สอง อุ้มบุญที่สามที่ป้ายแปดซีเกตไฟเป็นตัวนำยอดเรืองฤทธิ์ยังเป็นตัวที่สองอยู่อุ้มบุญที่สามคุณหนูนิดที่สี่ หนุ่มของขวัญที่ห้า ที่โค้งป้าเจ็ดสีเขตไฟเป็นตัวนำ อุ้มบุญเริ่มแรงทางนอกผ่านขึ้นมาเป็นตัวที่สอง มาของขวัญที่สามคุณหนูนิดที่สี่ ที่ป้ายหกออกทางตรง ซีเกตไฟเป็นตัวนำ มาหนุ่มของขวัญเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ซีเกตไฟเป็นตัวนำหนุ่มของขวัญเป็นตัวที่สองอุ้มบุญที่สาม ซาโชสองที่สี่คุณหนูนิดที่ห้า มาออกแล้ว ขณะนี้ ซีเคตไฟเป็นตัวนำ ยอดเรืองฤทธิ์เป็นตัวที่สองอุ้มบุญที่สาม กินใบเล่ที่สี่คุณหนูนิดที่ห้า ที่โค้งป้ายเก้า ซีเกตไฟเป็นตัวนำยอด เรืองฤทธิ์เป็นตัวที่สอง อุ้มบุญที่สามที่ป้ายแปดซีเกตไฟเป็นตัวนำยอดเรืองฤทธิ์ยังเป็นตัวที่สองอยู่อุ้มบุญที่สามคุณหนูนิดที่สี่ หนุ่มของขวัญที่ห้า ที่โค้งป้าเจ็ดสีเขตไฟเป็นตัวนำ อุ้มบุญเริ่มแรงทางนอกผ่านขึ้นมาเป็นตัวที่สอง มาของขวัญที่สามคุณหนูนิดที่สี่ ที่ป้ายหกออกทางตรง ซีเกตไฟเป็นตัวนำ มาหนุ่มของขวัญเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ซีเกตไฟเป็นตัวนำหนุ่มของขวัญเป็นตัวที่สองอุ้มบุญที่สาม ซาโชสองที่สี่คุณหนูนิดที่ห้า